ใช่อะเดี๋ยวตัวนี้เอามา
ไหนแล้วนะ เดี๋ยวจะเกริ่นๆกันก่อน ว่าเราจะพาเดินชมอะไร
อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับเดี๋ยว
เอาลมมานะจ๊ะ
โอเค มาแล้วเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่โอ้เที่ยงครึ่ง ร้อนมากเลยค่ะทุกท่าน
กำลังเข้าสู่ฤดูร้อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ด้านหลังนี่คือที่ของ ที่อยู่ใหม่ของพญาเข็ก ที่เห็นอยู่ด้านหลังไกลๆนี่ ล่ม ล่มล่ม ล่ม
ร้อนมากเลย
เราออกนอกพื้นที่นะ
โอเคเดี๋ยว FC ไม่เห็นหน้าเอา เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขยับออกไปหน่อยนึงก็ได้ถ้าไม่เห็น
สวัสดีทุกท่าน
อากาศมันร้อนนะครับ พอแดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์
เต้นหน่อย เต้นท่านั้นหน่อย
เดินท่านั้นเลยนะ
เปิด หัว
อากาศมันร้อน <laughs> โอเคครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมสวัสดีนะครับตอนนี้นะครับผมจอนนี่อยู่ที่มุกดาหารนะครับ อยู่เป็นเส้น รอบเมืองนะครับเป็นวงแหวนตัดใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆ กับสถานที่สำคัญก็คือเป็น สวนอาหารพญาเจ้าสำราญนะครับผมจะอยู่ตรงข้ามของที่ใหม่ ที่ใหม่ที่นี้มีชื่อว่า วังพญาเขกหิรัญธาตุนาคราชราชา นะครับหากจะเรียกสั้นๆก็วังพญาเขกนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มาอัปเดตเป็นไลฟ์สดนะครับผมเป็นไลฟ์แรกเลยนะครับในรอบ
สวัสดีนะครับ
เป็นเดือน2เดือนได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่เพชรบูรณ์ก็
เดี๋ยวมาดูกัน
ไลฟ์สุดท้ายก็นานอยู่พอสมควร
ป้าแม็กสวัสดีครับป้าแม็ก
นะครับ ก็ตอนนี้ผมไลฟ์สด3ช่องทางนะครับผม YouTube Facebook TikTok 3เครื่องนะครับผมแยกกันเลย
ตอนนี้อยู่กับนี่นะครับ จะออกนอกพื้นที่
นะครับ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาดูเป็นไลฟ์สดนะ ฝากแชร์ให้ด้วยผมขอคนละ1แชร์ นะครับขอคนละ1แชร์ นะครับ ด้านหลังนี่คือร้อนมากนะครับผมร่มมีแค่อันเดียวที่กลางอยู่ นะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปตรงโน้นนะครับ
ไป
ส่วนผมก็ต้องเอาร่มไปด้วย
ก็ตัวเองไม่เอามาสองอันร่มมันก็มีสองอัน
นะ เอาเสือไปนั่งไหมล่ะ
เอาเสือไปนั่งแล้วถือเสือไป
นะ แต่กล้องเนี่ยเอาตั้งไว้ในร่มใหญ่แต่ว่าตอนไอ้เวลาเดินเดี๋ยวถือร่มเอาเพราะมันร้อนมาก
เออ อืม อ่ะ ไป เอาเสือไปนั่งด้วยตัว ถือเสือไปด้วย ไป
เผื่อเฮียอยากนั่งพื้น
นั่งนั่งนั่งอย่างนี้ไป
ไม่มีศาสตร์ไม่มีเสือ
ไป
เสือได้
ไทยมุงมาแล้วไทยมุงน้องแป๊ก
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
มาดูนะครับ
เดี๋ยววันนี้
ไลฟ์นี้ใค ร ใครไม่ดูถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ
พลาดเนาะ ร้อนมากเลยค่ะทุกท่าน
ร้อนแบบไม่ได้ร้อนธรรมดา
อันนี้กำลังอยู่กับจอนนี่
คือแดดในลักษณะนี้คือเผาคนได้เลย
ถามว่า ร้อนไหมก็ต้องตอบว่าไม่
แล้วก็พากันมาตอนเที่ยง <laughs>
ตอนเย็นเฮียไม่ว่างไง
ตอนเฮียตอนเย็นเราจะไปไหนกันคะเฮีย
ไป เดี๋ยวไปเดินงานตรุษจีนเนาะ
โอเค
ไปดูบรรยากาศ
วันนี้วันสุดท้าย
สุดท้ายแล้วแต่เฮีย
วันนี้วันสุดท้ายด้วยนะเฮีย
นะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วตรุษจีนอ่ะ
ไปวันนี้ไป
ไปไหมเฮียว่างไหมคะ
วันนี้ว่าง
โอเค
แกบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นพา
นั่นแหละ
FC ไปดูบรรยากาศเนาะ
โอ้ที่
เปลี่ยนอันนี้นะคะ
ครับจริงๆอ่ะมันร่มเนี่ยมันจะปรับได้
น้องแป๊กทักทาย ไปมุงนะครับ
แต่ว่ามันยังไม่รู้วิธีทำ
โอ้ย
ทักทายกันก่อนนะเพราะมันอยู่กลางแดด
คือมันไม่รู้วิธีทำเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะพาสำรวจวัง อะไร
ดูเสือก่อน
มันเอ็นได้
ขอแชร์ให้หน่อยนะครับผมคนละหนึ่งแชร์นะครับทุกคนนะ
ทุกท่านคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี FC จากตต131ท่านนะคะ สวัสดีทุกช่องทางเลยนะคะ ทางช่องบ้านแดงบ้านฟ้าเรา ทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
คือวันนั้นรีบผมก็เลยไม่ได้หมุนไว้
พี่อะไรเนี่ย พี่โจ้หรือเปล่า <laughs> พี่โจ้ พี่โจ้ พี่โจ้สวัสดีนะคะ ฝากความคิดถึงถึงยายละด้วยนะ พี่โจ้นะ
โจยกจอบก่อน
<laughs> มีสายเข้า สายเข้า สายเข้า เจ้านี่กำลังปรับร่มให้เราอยู่นะคะ ทุกท่าน คือมันร้อนมาก
อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันงอยังไง
มันงอได้อยู่ด้วยนะหักมันนี่มา เห็นเขาทำก็ทำง่ายๆได้อันที่ว่านั่นน่ะ
เออ
ปึ๊บปึ๊บมาแป๊บเดียว ต้องรู้จังหวะมัน
กดแล้วก็ยก
<laughs> สวัสดีค่ะพี่โจ
อ๋ออย่างนี้
พี่โจมาเที่ยวมุกดาหารนะ พี่โจพายายมาเที่ยวมุกดาหาร เนี่ยเฮียวิเชียรก็อยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ นี
ก็ปลูกต้น่ไม้ให้ความร่มรื่น
คิดถึงคิดถึงนะคะพี่โจ
อ๋อมันจะได้ประมาณนี้หรือเปล่า
โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้ว
นี่เฮียเป็นไงคลาสสิกไหมคุณน่ะ
โอเคนะเฮียนะ <laughs>
เห็นได้เห็นได้
อ๋อปรับได้ด้วยเหรอ
นี่
ปรับได้
อ่ะกล้องขยับเข้ามาสิครับมันโดนแดดโอ้โห
เขาก็ยังไม่กลัวๆไม่เลี้ยวเนาะ
กล้องมันโดนแดดไม่ขยับเข้ามา
ที่เพิ่งถมเสร็จลุงไทยมุง
นี่
ต้นไม้ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวรอหน้าฝน
อ่ะทำเสื่อดีๆนะ จะเอาไว้งี้ใช่ไหม
รอหน้าฝนจะลงต้นไม้
นี่แหละจะนั่งก็นั่งถ้าไม่นั่งก็ไม่นั่ง โอ้ย มันไม่อยู่มัน ลมพัดแล้วมันล้มเลย นี่มันลมแรง
หนูอีท
มันไม่มีที่ยึด
สวัสดีนะครับ
ต้องหา
มันต้อง
หนูอีท
ก้อนหินใหญ่ๆ
แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะมาจากบางแก้
โอ้ไม่ได้ละลมละไม่ได้มันต้านลม
อันตราย
เอากลับคืนมันจะล้ม
กลับที่เดิม
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะพาเดินสำรวจนะครับกล้วย
สาธุค่ะ สวัสดีนะคะ
ข้างๆที่แห่งนี้ ถ้าท่านใดว่างก็มาทาน
บ้านเกตแก้วจุฬามณีบารมีแม่เทพีเรือ
โอเค เอาไว้แบบเดิมดีกว่า
จะมีโชคมีลาภ
ทอง
เสือ
ไม่ไหวค่ะทุกท่าน
ว่าจะพับ
มันหนัก
มีย่างเสือ
โอเคนะครับผมหันกล้องมาทางนี้เอาร่มมา
ลงไป
เนื้อที่เนี่ยก็ไร่เนาะแปลงเนื้อที่หนึ่งงาน
<laughs> ลมก็ได้เนาะ
ทรหด ทรหดมาก
ปลูกต้นตะเคียนต้นกล้วยไทย
อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ใหม่นะครับผมตั้งชื่อไว้แล้วนะครับผมวังพญาเขก
แนวโน้ม แนวโน้มเราจะปลูกต้นงิ้ว
นะครับ ก็เนื้อที่ตีไปหนึ่งงานนะครับผม
หนึ่งงานเสร็จ
หนึ่งงานมันเศษนิดเดียวก็เลยไม่นับนะครับผมนับเป็นหนึ่งงานแล้วกันมันจะได้ง่ายๆนะครับ นะครับก็กำลังวางแผนว่า จะทำยังไงดีนะครับผม แต่อันดับแรกนี่ตอนนี้นะครับผมแดดมันร้อนมากนะครับผมก็มีร่มเล็กอันเดียว นะครับก็เลย ตั้งใจว่าอยากจะมีเต็นท์สักอันนะครับผมถ้ามีสองยิ่งดี นะครับท่านใดจะบริจาคเต็นท์นะครับจะมือสองมือหนึ่งก็ จัดมาเลยนะครับผม มีใครอยากเป็นเจ้าภาพเต็นท์ไหมฮะ ผมก็ กำลังหาอยู่แต่ว่ายังไม่ได้นะแต่ถ้าซื้อเต็นท์มือหนึ่งคงสู้ไม่ไหว นะครับ
มีใครอยากบริจาคเต็นท์เชิญนะครับ
ก็เลย ลองมาแจ้ง FC สักหน่อยหนึ่งนะครับผม
FC บอกว่าแดดสุดยอดมาก
ถ้าเกิดว่าได้เต็นท์มาก่อนเนาะมาตั้งปุ๊บเนี่ยผมก็จะย้ายท่านมาเลย นะครับแล้วก็จะเอาร่มเนี้ยร่มเล็กๆนี่นะครับผม เอากางให้ท่านก่อนเพราะมันร้อนนะครับ ก็ตั้งใจว่าตอนแรกอะผมจะตั้งท่านไว้สุดที่เลย
อืมตรงเสานั่นใช่ไหม
นะครับแต่ทีนี้ ด้วยว่ามันต้องมีห้องน้ำอีกนะครับผมในอนาคตมันต้องมีห้องน้ำมันต้องรีบทำห้องน้ำ
อืม
แต่ว่าการที่จะทำห้องน้ำทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องขอน้ำมาก่อนมันต้องแบบ ใช้หลายๆคนนะครับผมบ้านที่อยู่ตรงนี้นะที่เขาสร้างบ้านสร้างอะไร ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยนะครับผมมีคาเฟ่แล้วนะครับ
อืมมีคาเฟ่ด้วย
มีคาเฟ่แล้วท่านใดมาก็แวะไปได้นะครับผม
เฟ่ ที่จอดรถโอเคเนาะกว้างขวาง
เขาก็มีที่จอดรถด้วยกว้างด้วย
กับข้าว
นะครับ
น้องที่ห่อแก้วมาฝาก
อันนี้อยู่ในเมืองมุกดาหารนะครับอยู่ในเมืองมุกดาหารนะครับเป็นเขตอำเภอเมืองเป็นเขตจังหวัดเลย นะครับอยู่ในตัวจังหวัดนั่นเอง นะครับ มุกดาหารก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่า มาที่พญาเขกก็นี่ก็ไปได้อีกหลายที่เลยนะครับผมเยอะแยะมากมาย
เยอะเยอะมากเลย
เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลไปให้นะครับผมแต่ที่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย นะครับผมก็วัดภูวโนรมนะครับผมพระใหญ่นะครับผมอยู่บนเขา นะครับ นะครับสรุปแล้วก็คือว่าตอนนี้เนี่ยต้องการ เต็นท์นะครับผมต้องการเต็นท์นะครับ1 ถึง 2เต็นท์ นะครับจะเป็นมือสองหรือมือหนึ่งก็ได้นะครับผม FC ท่านใดอยากจะ ร่วมบุญนะครับผม นะครับคือผมอยากให้เอาเต็นท์มาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามี ทางบ้านมีเต็นท์ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าอยู่ในหมู่บ้านใครที่แบบโอ้มันเก่าแล้วเขาไม่ให้ใช้ เขาขายต่ออะไรประมาณนี้ก็ ยิ่งดีเลยนะครับผม ใช้มือสองก็พอครับ
เอามือสองพอกันแดดไปก่อน
เพราะมือหนึ่งไม่ไหว นะครับ ก็คิดไปคิดมาแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวงั้นก็จะตั้งท่านไว้ประมาณตรงกลางที่
อืม
นะครับตรงด้านนี้ก็อาจจะเป็น พระประธานพระพุทธรูป นะครับผมที่วางแผนไว้นะครับ ทางนี้หรืออาจจะเป็นทางนี้ นะครับต้องอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่อันดับแรกผมอยากให้มีเต็นท์ก่อนแล้วก็เอาท่านมาก่อนเพราะว่าเรายังไม่มี เงินที่จะไปสร้างศาลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันยังไม่มีตังค์ในการสร้าง ก็เลยว่า ค่อยๆทำไป นะครับการสร้างบารมีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากอยู่ไม่มีอะไรเรียบง่ายกว่าพระพุทธเจ้าจะ บรรลุธรรมนะครับผมจะตรัสรู้นะครับผมก็ไม่ได้ง่ายเลยพระพุทธเจ้าก็ผ่านหลายด่านเหมือนกัน นะฉะนั้นแล้วการที่เราสะสมบารมี มันก็ต้องใช้เวลานะครับในการทำบุญ นะครับผมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะครับใช่ว่าโอ้โหจะถูกแต่หวยอย่างเดียวเลยนะครับจะถูกแต่เลขอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องเบอร์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา แต่หลักๆแล้วนะครับผมในการสร้างคุณงามความดีในการสร้าง นะครับ นะครับผมนะ ก็ฝากด้วยนะครับผมติดต่อมาได้นะครับผมที่แชทผมนั่นแหละทักแชทมาเลยใครดูที่ผ่าน TikTok ก็ทักแชท TikTok ได้ Facebook ก็ทักแชท Facebook ได้นะครับผมส่วน YouTube มันก็จะมีเบอร์โทรผมอยู่ด้านบนนะครับอยู่หน้าช่องนะครับก็โทรมาได้หรือทักเฟซไลน์มาได้นะครับผมเป็นเบอร์โทรเริ่มร้อนเท้าแล้วครับ
พี่สมทรงบอกว่าขอเข้ากลุ่มตอนนี้ไม่มีกลุ่มเนาะ
ของผมไม่มีกลุ่มนะต้องแจ้งนิดนึงว่าจอนนี่ไม่เคยมีกลุ่มไม่เคยพูดถึงกลุ่มเลย
ไม่มีกลุ่มนะคะ
นะตัวตนผมจริงๆนะครับผมชื่อช่องผมจอนนี่แฟมิลี่ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ในชื่อนี้หมดเลย นะครับส่วนที่เหลือเป็นเพจ ปลอมเพจมิจฉาชีพเพจแอบอ้างนะครับผม ซึ่งผมไม่มี ต้องแจ้งแบบนี้นะครับโอ้ยไม่ได้เอาแว่นมานะแสบตา
ใส่ของเขานะ
นะครับ อ่ะ
สาธุค่ะอยากทำบุญค่ะแอดแต่ตอนนี้ดวงเหมือนสะดุดเลยพี่พาม่านอ่ะอุดรธานีที่ว่าอันนี้บ่อยๆอ่ะ เหมือนดวงสะดุดมันทุกคนเหรอเนาะพี่เนาะนะคะ
นะ ก็ยังบอกว่า
พี่น้ำทิพย์
ผมให้เลขไปนี่บางทีแล้วผมก็มองนะผมซื้อเองด้วย
อืม
และแบบดวงมันจะขัดกันนะครับผม
ประมาณนั้นแหละ
มันจะขัดกันจะให้ทุกคนถูกเหมือนกันหมดมันก็ ผมว่ามันก็ยากนะ
เป็นไปได้ยากอ่ะ
ดวงคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
งวดนี้ผมก็เสียดายนะ งวดนี้มันออก
เสียดายเสียดาย
เลขท้ายเบอร์โทรผมแล้วก็เลขพศเกิดผมเลย3ตัวเลย นะครับซึ่งผมก็ฝันนะฝันเกี่ยวกับตัวเองนะครับผม ฝันเกี่ยวกับตัวเองอยู่หลายครั้งเหมือนกัน นะครับก็เลยมั่นใจว่าทะเบียนรถต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องตามทะเบียนรถ ปรากฏว่ามันไปออกในเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขพศเกิด
พศเกิด
2536นะครับพศเกิดผม ก็เสียดายอยู่ นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ เลย ผมก็มองว่าคือต่างคนต่างต้องแบบว่า มีเลขในใจของตัวเองด้วยนะครับผม บางทีผมได้เลขของผมมาผมก็น่าจะซื้อเองอ่ะคือแบบซื้อคนเดียวอะไรเงี้ยคือไม่ต้องบอก FC ส่วนเลขของ FC ก็อีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยดวงมันจะได้แบบไม่ขัดกัน อันนี้ผมมองนะ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ยากนะเราให้เลขนี้สมมติว่าเราให้เลขงวดที่แล้วใช่ไหมผมให้ทะเบียนรถผม92ผมก็ซื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม FC ก็ซื้อตามใช่ไหม มันก็ไม่ถูก นะครับถ้าถูกนี่คือโอ้โห ดวง FC กับดวงผมมันจะเหมือนกันหมดเลยเหรอ
<chuckles>
อะไรทำนองนี้มันก็น่าคิดนะฉะนั้นแล้วแต่ละคน คนดวงแต่ละคนมันไม่เท่ากันฉะนั้นแล้วผมว่า
ก็มาลอง
ต่างคนต่างขอท่านน่าจะดีกว่า
นี่เขาจะทำ
นะครับ
ขอตัดสินใจ
อ่ะ โอเค นะครับ
เพราะใกล้ๆนี้
ไม่เหนื่อยแล้วเดินไปเดินมาเนี่ย ทำไมไม่อยู่กับที่
<chuckles>
FC เขาอยากเห็นหลายๆมุม
น้อยก็ได้ไร
FC อยากเห็นหลายๆมุม
FC ท่านใดสนใจ
เดินไม่ไหวก็มันกล้องเยอะ
จะเอาสักผืนก็ได้นะครับ ยังมีล็อกว่างอยู่ 2-3 ล็อก
เออยังมีล็อกว่างอยู่เนาะ
ดูประกาศว่าว่างเดี๋ยวมีคนมาซื้อ
อ๋อ จอนบอกว่าจอนจองไว้แล้ว
<laughs>
เหลือไว้ให้ผมก่อน
จองไหมคะ
เพราะมันยังไม่พอ นะครับ อ่ะมีท่านใดจะบริจาค เต็นท์ไหมครับผมเต็นท์ บังลม
ตอนนี้ต้องการเต็นท์
ผมเชื่อนะว่าในช่วงที่สร้างนะครับผมช่วงที่สร้างใหม่ๆนี่ นะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิด นะครับผม นี่แหละเป็นช่วงที่แบบแรงอ่ะนะครับผมช่วงที่แรง นะครับ ผมก็เต็มที่นะ ต่อให้จะถูกเลขไม่ถูกเลขคือผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมเพราะผมก็ตั้งใจดีอยู่แล้ว นะครับเราไม่ได้มาหวังว่าจะเอางวดนี้แล้วต้องถูกเลยมันมีงวดอื่นอีกนะครับผมในอนาคต นะครับ
น่าจะอยู่ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ครับ
ก็ตัวยาวไปประมาณนี้ ตรงนั้นก็เป็นหน้า ประมาณนี้ได้อยู่หรอกตรงมุมนู้นก็เป็นห้องน้ำเนาะก็แบบ อาจจะ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่ายังไงก็ไม่เอารถเก๋งขึ้นอยู่แล้ว ประมาณนี้ ลำฐานก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเป็นศาลาก็จะยาวมานี่เลย ครับถ้า อนาคตนะถ้ามีศาลา จะอยู่ทางหัวก็อยู่ทางนี้หันหน้าไปทางโน้นลำตัวก็จะยาวมาทางนี้เลย ลำตัวแบบ
นี่ไงช่วงแรกเนี่ย
ถ้ายาวไป
เป็นศาลาไม้ไผ่เนี่ยเป็นหลังๆก็ได้ พอได้นั่ง ท่านใดโชคดีนะงวดหน้าขอศาลาไม้ไผ่ เอามาเป็นหลังๆตั้งไว้ก่อนก็ได้
แต่ว่ามันถ้าศาลามันอาจจะสูงไปไงไม่เอาหรอก แต่ว่ามันต้องยกระดับขึ้นมาแล้วก็มานั่งสูงเพราะว่าพญาเข็กเขา
หัวพญาเกจะอยู่ต่ำไงคะ
ระดับต่ำ
ต้องระดับต่ำๆเราต้องนั่งต่ำ
น่าจะเดิน ศาลาคงไม่เหมาะ แต่เป็นศาลา
ๆมันก็ต้องนั่งเสือทำมันนี่
เลยได้
มุงขึ้นนั่นแล้ว
แต่ถ้ายกสูงคือไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะสูงกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เป็นประมาณนั้น
ต้องแบบนี้อย่างเดียวต้องนั่งเสืออย่างเดียวแล้วก็มีแบบโค้งแบบเนี้ยค่ะ
นะ วางแผนแล้ว นะครับจะย้ายเร็วหรือไม่เร็วอยู่ที่ เต็นท์กันแดดหรือเฮียจะเป็นเจ้าภาพก่อน ได้ไหม
เราให้ถูก
ต้องการเต็นท์แบบไหนคะ
หวยก่อน
เฮียบอกว่า
ต้องการเต็นท์แบบไหนคะ
ไอ้เต็นท์ที่เขากางตามวัดนะตามงานแต่งงาน
ตามงานวัด งานวัดงานแต่ง
งานศพมาครับผม
เขาเรียกเต็นท์ใหญ่เหรอ
ที่ร้านนั้นเขาก็ขาย ที่ร้านขายหินน่ะเขามีของมือสองอยู่ลืมไป
อ่ะมีของมือสองเหรอ
มีสิเต็นท์เขา
อ๋อร้านที่เราไปใช่ไหม
มีตั้งเป็น20-30คือซื้อของมือสองก็ได้เขาก็มีขาย
อ๋อเดี๋ยวไปถามนะงั้นเดี๋ยวไปถามราคา
เราไปถามราคาไว้ก่อนก็ได้เนาะ
เดี๋ยวไปถามวันนี้เลยแหละ เราออกไปกินข้าวแล้วก็เลยไปถามเลย เดี๋ยวรอพี่มิตรมาก่อน นะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะเที่ยงกว่าแล้วไม่จะบ่ายแล้วบอก
พี่
ไปรอตรงร่มไหมทีนี้ตรงนี้เสร็จ
นะถ้า FC ท่านใดจะบริจาคเข้ามานะก็ไม่ต้องเป็นเงินนะเอาเต็นท์มาเลยครับ
ขนมาเลยเนาะ
ขนมาเลย
ยกมาเลย
นะครับตอนนี้อยู่มุกดาหารนะครับผม ใครมีเต็นท์ อยู่ที่บ้านมือสองไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ย มันไม่ได้ใช้แล้วก็ขอซื้อเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าบางทีมันเก่ามากเนาะเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาใช้ก่อนพอได้ใช้
เก่าเขาใหม่เราใช่ไหม
เราเอามาใช้แบบว่าเป็นชั่วคราวเฉยๆในช่วงที่แบบ
ชั่วคราวก่อน
เราสร้างใหม่เนาะก็ให้แบบชั่วคราวก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีเงินทุนสร้างที่จะให้มัน ขยับขยายไปก็ว่ากันไป นะครับ อ่ะเป็นการบอกบุญ FC ไปก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับถ้า FC ไม่ สนับสนุนมาผมก็ไม่เป็นไรผมก็นี่แหละวางแผนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็วิ่งไปขายทองอีก <laughs> เต็มที่ครับผมทำผมก็ทำให้ดีที่สุดนั่นแหละนะครับ ทำให้ดีที่สุดแล้ว ก็หวังว่าหลังจาก เริ่มสร้างแล้วอะไรดีๆจะบังเกิดนะครับผมจะได้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้า นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผมติดต่อผมผ่านเบอร์โทรก็ได้ 0893926356 0893926356 แล้วก็จะ add ไลน์ก็ได้นะครับผมหรือจะทักแชท TikTok ก็ได้ทักแชท Facebook เข้ามาก็ได้นะครับผม Messenger นะครับส่วน YouTube ก็โทรเอานะครับผมเพราะว่ามันไม่มีแชท ตอนนี้คนดูเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้ไลฟ์นาน
อืม <chuckles> 49 17
17
56
56อ่ะ
เครื่องร้อนมาก
ไปอยู่ร่มกันเถอะ
ไปหลบร่มดีกว่าเดี๋ยวเครื่องเนาะ
เอาเฮียเข้าร่มสินี่เข้าได้อยู่นี่
เนี่ยมานี่มา
อ๋อไม่นึกว่าจะเข้าไปนู่นนะ
มามา
ตีนนี่ดำแล้วนี่แดดร้อนมากเผา
<chuckles>
ยิ่งไม่ได้ใส่รองเท้าอยู่
อยู่ร่มก่อน
นะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปไปดูคลองน้ำตรงนี้นะครับผม ไอ้คลองน้ำที่มันเชื่อมกับแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ เห็นว่ามันมีหินคล้ายๆหัวงูนะผมเดินดูไม่ได้เดินดูหรอกวันนั้น ไปกินโกโก้ปั่นที่คาเฟ่แล้วก็มองลงไปมันก็เลยแบบเห็นหินคล้ายๆหัวงู เห็นกิ่งไม้คล้ายๆพญานาคนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวเดินสำรวจสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะถ่ายคลิปให้กับทุกท่านได้ดู นะครับท่านอยากจะร่วมบุญก็ติดต่อมานะครับผมติดต่อมาได้เลยถ้าเกิดว่าย้ายมาแล้วหาโอกาสเดินทางมาสักการะท่านลองดู นะครับผม อ่ะโอเค ก็แดดมันร้อนนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์สด
เอาก่อนลงเต้นให้ดูหน่อย
นะ วาย
ก่อน
<laughs>
ค่าลมนี่นี่ก็แดดมันร้อน
ลง
<laughs>
อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม งวดถัดไปก็เฮงปังๆกันทั่วหน้าถ้าไม่ถูกเลขถูกเบอร์ก็ขอให้มีโชคอย่างอื่นเข้ามาแทนเข้ามาทดแทน นะครับผม เฮงเฮงปังๆครับผมสาธุสาธุนะครับผมี
เด๋ยวไลฟ์ต่อไปจะขึ้น Facebook นะครับ ไปตามดูที่เฟซได้นะครับ
อืม โอเค
ไอช่อง
ไม่ถ่ายคลิปหรอ
ฮะ
ไม่ถ่ายคลิปนี่ไลฟ์เลย
ถ้าอยู่แต่หมายถึงว่าถ้าขึ้นไลฟ์สำรวจหน่อยจะเอา Facebook ดีกว่า
เอา Facebook กันแหละเพราะเราทำผ่าน Facebook ไง
ใช่
โอเคครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บายบายแล้วบายบายแล้ว
โอ้โห คือแบบร้อนมากอ่ะ เนี่ยตับแตกเลย
ร้อนสิ ตอนนี้เที่ยง
อารมณ์มา ไม่รู้ว่าแดดเรา มานั่งอยู่ที่
ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากนะครับ